แต่ตัวต่อไม่ออกมาทั้งหมดในครั้งเดียวบ่อยๆ ดังนั้นทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหยี่ยวผึ้งจะคอยมองหาบริเวณใกล้ๆ คาดว่าน่าจะมีรัง เมื่อพวกมันเห็นพวกเยลโล่แจ็คเก็ตบินอยู่ พวกมันก็จะตามไป เหยี่ยวผึ้งอาศัยอยู่ในป่า เพื่อที่พวกมันจะสามารถบินได้อย่างอิสระ ท่ามกลางต้นไม้ พวกมันจะติดตามตัวต่อจนกระทั่งมันกลับรัง ฝันที่เป็นจริง กล้องจับภาพช่วงเวลาสำคัญในขณะที่เหยี่ยวผึ้งได้รังตัวต่อ วันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นี่เป็นหนึ่งในลำดับที่ถ่าย เจ้าเยลโล่แจ็คเก็ตออกจากรังของพวกมันทีละตัว มีบางอย่างผิดปกติ ตัวต่อจับกลุ่มและโจมตี แม้แต่เหยี่ยวผึ้งก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ที่ตัวต่อโจมตีเหยี่ยวตัวนี้อย่างรุนแรง ต้นเดือนสิงหาคม ลูกเหยี่ยวผึ้งมีอายุได้หนึ่งเดือน พวกมันฝึกฝนการกระพือปีก พ่อแม่กลับมาที่รัง แน่นอนว่ามันเอารังต่อกลับมาด้วย อาหารที่อุดมด้วยโปรตีนจากตัวอ่อน ลูกเหยี่ยวผึ้งจะโตเร็วกว่าเหยี่ยวชนิดอื่นๆที่มีขนาดเท่ากันประมาณสองสัปดาห์ พ่อแม่คอยเฝ้าพวกมันอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ